สำหรับการสู้รบนะคะก็ทำให้เกิดผลกระทบในเรื่องของการส่งออกข้าวเช่นกันค่ะมีการวิเคราะห์ว่าการสู้รบที่ยืดเยื้อในเมียนมานะคะทำให้การงดการส่งออกข้าวนั้นเกิดผลกระทบแล้วก็ชาวนาในพื้นที่ด้วยค่ะพาคุณผู้ชมไปดูภาพพื้นที่ภาพรวมของการส่งออกข้าวในเมียนมานะคะเมียนมาส่งข้าวเป็นอันดับแปดของโลกค่ะหลักๆนะคะก็จะส่งออกไปที่ประเทศจีนบังคลาเทศฟิลิปปินส์แล้วก็โกติวัวนะคะหลักสำคัญที่มีการงดส่งออกนะคะให้ข้อมูลว่าสินค้าภายในประเทศนั้นมีราคาสูงขึ้นก็ทำให้ต้องมีการงดการส่งออกข้าวค่ะซึ่งผู้เชี่ยวชาญวิเคราะห์นะคะว่าส่วนหนึ่งนั้นเกิดจากปัญหาการสู้รบที่ยืดเยื้อค่ะก่อนหน้านี้เมียนมาเคยเป็นประเทศที่มีการส่งออกข้าวเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะคะแต่ว่าปัญหาภายในประเทศเมื่อประมาณ สี่ถึงห้าสิบ ปีที่แล้วนะคะก็ทำให้ผลผลิตลดลงเรื่อยๆรวมไปถึงเรื่องสิทธิ์ของการครอบครองที่ดินของชาวนาในเมียนมาค่ะ
นายพลเนวินเนี่ยเขาตกลงมากเพราะว่ามันไม่ไม่ไม่ใช่สู้รบอย่างเดียวนะฮะ มันเป็นมันเป็นเรื่องของการใช้ระบบสังคมนิยมที่แรกเขาใช้คอมมิวนิสต์ก่อนนะฮะเนวินเนี่ยปฏิรูปปฏิวัติแล้วใช้ระบบคอมมิวนิสต์แล้วมันไม่ work ก็ปรับมาเป็นสังคมนิยมนะฮะอันนั้นทำให้ให้ผลผลิตเขาเนี่ยหดตัวอย่างรุนแรงจนไม่สามารถจะส่งออกได้ ของของพม่าเนี่ยเขาเขาเขาเคยเป็นผู้ส่งออกนะฮะอันดับหนึ่งแล้วก็แล้วก็แล้วก็ ลดลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งเราเป็นมาเป็นแซงเป็นผู้ผู้ส่งออกอันดับหนึ่งครับ
สำหรับพื้นที่เพาะปลูกข้าวในเมียนมานะคะมีพื้นที่หลักๆสามพื้นที่ด้วยกันค่ะก็คืออิราวดีพะโคแล้วก็สกายนะคะโดยเฉพาะพื้นที่สกายค่ะก็เป็นพื้นที่ของการสู้รบอย่างหนักหน่วงแล้วก็รุนแรงในช่วงที่ผ่านมาค่ะสัดส่วนการส่งออกข้าวในเมียนมาแบ่งเป็น แปดสิบ ยี่สิบ ค่ะคือ แปดสิบ นั้นบริโภคในประเทศส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นส่งออกต่างประเทศค่ะการส่งออกก็มีทั้งจากทางเรือนะคะไปที่ย่างกุ้งค่ะรวมถึงทางชายแดนที่ไปประเทศจีนนะคะก็จะผ่านพื้นที่ของรัฐฉานส่วนไปบังคลาเทศนะคะก็จะผ่านพื้นที่ของยักษ์ไข่ค่ะล่าสุดมีภาพรวมนะคะจาก สื่อสังคมออนไลน์ในเมียนมาค่ะก็ระบุว่าอ้างว่าเป็นหนังสือของรัฐบาลทหารเมียนมานะคะ ที่ส่งถึงพ่อค้ารวมถึงนักธุรกิจในเมียนมาที่ห้ามส่งออกข้าวออกนอกประเทศค่ะแล้วก็ห้ามขึ้นราคาข้าวในประเทศด้วยค่ะนี่ก็เป็นภาพรวมของในพื้นที่ของเมียนมานะคะซึ่งการส่งออกนั้นการงดการส่งออกเขาก็บอกว่าค่อนข้างที่จำกัดค่ะส่วนจะเกิดผลกระทบมากน้อยขนาดไหนนะคะเขาบอกว่าไม่ได้เกิดผลกระทบมากน้อยเท่าไหร่นักนะคะเพราะว่าเมียนมานั้นส่งออกข้าวเพียง หนึ่งถึงสอง ล้านตันเท่านั้นอยู่เป็นอันดับแปดแต่ถ้าจะส่งผลกระทบจริงๆนะคะเมื่อต้องรวมกับประเทศอินเดียค่ะทที่มีการงดส่งออกไปก่อนหน้านี้ทำให้ข้าวหายไปจากตลาดโลกประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด ล้านตันแอฟริกาค่ะที่ก่อนหน้านี้เขาได้รับผลกระทบจาก ปัญหารัสเซียยูเครนนะคะที่เขามีการบริโภคธัญพืชค่ะแล้วเขาก็ปรับเปลี่ยนไปบริโภคข้าวเมื่ออินเดียจำกัดการส่งออกก็ทำให้ได้รับผลกระทบมากขึ้นค่ะ
ในในแอฟริกาเนี่ยไอ้ food security ของเขาเนี่ยเนื่องจากว่ามันส่วนหนึ่งเขาบริโภค wheat กับข้าวโพดอยู่แล้วในส่วนหนึ่งแล้วมันถูกบล็อกโดยโดยสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยแล้วหันมามามาใช้ข้าวเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อจำกัดของเขาก็คือว่าเอ่อ food price มันมันก็ราคาสูงขึ้นนะครับ ส่วนฟิลิปปินส์เองเนี่ย ปีที่แล้วเนี่ยเขานำเข้าประมาณสักสามล้านล้านตันปีนี้ก็ต้องนำเข้าสูงขึ้นเพราะว่าประชากรของของฟิลิปปินส์เนี่ยมันเกินร้อยล้านคนไปแล้วแล้วก็ทรัพยากรที่ใช้ในการปลูกข้าวเขาเนี่ยจำกัดมากนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะต้องนำเข้าอยู่ประมาณสักสามสามล้าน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 ตันเนี่ยก็เอาไปทดแทนในประเทศอินโดนีเซียก็กระทบอากาศร้อน นะแล้งนะฮะก็อาจจะต้องนำเข้าบ้างเมื่อเมื่อก่อนอินโดนีเซียเนี่ย self-sufficiency ได้ในระดับหนึ่งนะนำเข้าไม่ไม่ไม่ถึงกับมากมายนะแต่ว่าปีนี้เนี่ยคาดว่าอินเดียอินโดนีเซียก็จะนำเข้ามากขึ้นแล้วก็มาเลเซียเนี่ยนะฮะก็อยู่ประมาณสัก ใกล้ๆสักล้านตันนะฮะห้าแสนถึงถึงถึงใกล้ๆล้านตันที่ที่ที่ต้องนำเข้าเพราะว่าเขาผลิตไม่เพียงพอครับ
สำหรับประเทศไทยเองนะคะก็จะได้ประโยชน์ในระยะสั้นค่ะการส่งออกได้มากขึ้นแต่ทั้งนี้นั้นก็ต้องดูปริมาณผลผลิตแล้วก็การบริโภคภายในประเทศด้วยแต่สิ่งที่อยากจะให้มองในระยะยาวนะคะผู้เชี่ยวชาญบอกว่าคือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศทั่วโลกค่ะปรากฏการณ์เอลนิโยตอนนี้หลายประเทศนำเข้าข้าวเพื่อกักตุนไว้แล้วค่ะขณะที่ไทยเองนั้นก็กำลังจะเข้าสู่ภัยแล้งเข้าสู่เอลนิโยแบบเต็มรูปแบบเดือนพฤศจิกายนนี้ลากยาวต่อเนื่องในปีหน้าก็อาจจะทำให้ผลผลิตข้าวนั้นลดลงซึ่งตรงนี้นะคะทางรัฐบาลเองก็ต้องมองเรื่องของความมั่นคงทางอาหารหรือว่า Food Security ค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีนโยบายใดๆออกมาที่ชัดเจนเลยค่ะ